เปลี่ยนไปเป็นเสีย เน็ต คน
สิ่งยังไม่พอแค่ยิงตัวก่อนแต่ไม่ได้ตามที่ขอกูเลยไม่นอนยังนอนได้วันในมีนแค่มีข้าวไม่กินอยากจะไม่นอนซีนแต่ยังทำไม่ได้ Without the war think about shit มันเลยทำให้กูพร้อม Your enemy ทำให้ชอบกูก็ปีนกูลบออกจากดี Step to the dream ลงวันที่กูใช้ชีวิตที่มันคมมามัวรอแสงตะวันถ้าไม่ทำสักวันเดี๋ยวมึงก็ต้องตายกู wake up in the morning แค่กีตาร์แปรงฟันทองว่ากูต้องสบายกูทำเพื่อทองกูทำเพื่อแม่กูทำเพื่อ พี เอช เค เอ็น มึงเคยมองกูผิดมึงลองมองอีกทีอย่าเข้ามาสนิทกูจำมึงไม่ได้และในละตอนกูเห็นแต่กูกูเคยกระเจ้าบันไลนะมึงคนดูกูเติร์ตั้งแต่บอลแต่ถ้ามึงอยากลองกูคิดไปกระโดดลงจากคออย่ากวนตีนอีเฟซไปได้ฮีไม่ใช่แค่ยาดินไม่มีใช้กำลังและตีบัตกูไม่ชินส่วนน้องที่กูนี่เทส one two three มีวีดมีแค่เป็นสปีดมันกำลังดีแหละอู้เลิฟเชิญมาฟังสิบอยมาว่าความตามให้ทันคุณดังไม่ดังเสือกไม่ฟังกูเฟกอลอตวงการจะพังใส่ความมันเข้าไปอีกไม่มีแต่เพราะว่ามีเอ็มลิจะเอ็มฮอจะเอ็ม fucking hell pussy yeah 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 เป็นพวกกูไม่วันสิ่งยังไม่พอแค่ยิงตัวก่อนแต่ไม่ได้ตามที่ขอกูเลยไม่นอนยังนอนได้วันในมีนแค่มีข้าวไม่กินอยากจะไม่นอนซีนแต่ยังทำไม่ได้ Without the war think about shit มันเลยทำให้กูพร้อม Your enemy ทำให้ชอบกูก็ปีนกูลบออกจากดี Step to the dream ลงวันที่กูใช้มึงภูมิใจที่พวกเหมือนกันแต่กูต้องยืนยันบนยามที่ว่ากูต้องไม่เหมือนแค่ยา หนึ่ง dislike ที่มึงเห็นมันตอกย้ำกูทุกวันให้กูจำมึงเกลียดกูที่กูรู้ว่าตัวเพลงถ้าบอกเพลงกูไม่ดีกูว่ามึงลองตัวเองคอดไอ้กอดเพลงกันมาเป็นเพลงทำมันเองตั้งใจฟังไอ้จะมีใครมาเข้าใจล่ะพูดไปก็ไม่ฟังต้องทำมาเป็นเพลงหาคำตอบสิ่งที่ฝันในตื่นตอนที่กู fly บินไปไม่หันกลับมาจมกับเส้นทางที่พากูไปข้างหลังในชีวิตเอาเนอะชีวิตคิดไม่ตกและเพราะชีวิตนี่มันไม่ตลกไม่มีบทชะตาที่ลิขิตว่าสิ่งที่มันจะโกงหรือว่ามันจะจบตรงนี้ นี่บางทีก็แค่ซีดและไม่ต้องคิดอ่ะปล่อยไป Let it go แค่ go ไม่ต้องไปสนใจโว้แล้วที่ความในใจมันอยากจะเซสักวันมันคงถึงเวลา
Bitch. It's Tarvis and Canish, man. E D. <laughs> All that gang shit. <laughs> Hey, man. Your bitch, you kid in my crib. Sit on my D, I fuck with you like a fish, bruh. You feel me? All that gang shit, bruh. <laughs> Fuck your bitch, bruh. What you gonna do? I got your bitch on my D, she puffin' on it like a cigarette. Uh, I want no love, bitch, I'm sick of it. Uh, I got that nut now, I finna dip. Uh, wow, I got a gas now, I got a guap now. Your bitch, she walked up to my cock now. I got my drip down. Your bitch, she love when I smoking a lot line. Dancing like Chris Brown. Oh shit, too many pills, now I'm geeked down. Yeah, I'm feeling lit now. You dig? I got them bands looking thick now. I be dripping from the head down. All the ninjas finna hate us. Fucking ninja, I just love it though. Yeah.
กูอยู่ในสตูมึงอย่ามาบ่นเหมือนคุณครูกูจะโชว์ให้มึงดูกูจะทำให้มึงดูมึงอย่ามากวนส้นตีนกูแฟนมึงน่ารักกูอยากเดินเข้าไปทักสวัสดีครับวันนี้มากับใครครับไปกับพี่ผัวเธอโทรมาไม่ต้องรับพี่จะพาเธอไปปี้พี่ว่ารีบไปเถอะครับอู้เธอโคตรกระชับมึงไม่คำนับกูส่งตีนเข้าประทับตอนนี้กูยังไม่พักแดกลีนจนกูสำลักแดกอยู่กับเมียมึงอะครับชีแม่งโคตรเด็ดโดนกูกี่ทีก็ไม่เข็ดชีบอกกูแม่งเผ็ดเย็ดจนเธอร้องเหมือนกับเป็ดเย็ดจนในท้องเธอมีเด็กอู้
ทำอะไรก็ทำไป ตอนนี้กูอยู่กับเมียมึงกูว่ามึงต้องทำใจ Yeah เธอถูกใจเธอบอกว่าเธอถูกใจมันได้กินปูไทยแค่แคบลงในพวกคนเดียว I got lean I got pills เธอถามมาบอกว่าอยู่คนเดียวเนื้อมึงไม่ค่อยเคี้ยวชีบอกกูว่ามึงแม่งยังไม่ I got your bitch on my D she puffin' on it like a cigarette. uh, I want no love bitch I'm sick of it. uh, I got that nut now I finna dip. uh, wow I got a gas now, I got a guap now. Your bitch she walked up to my cock now. I got my drip down. Your bitch, she love when I smoking a lot line. Dancing like Chris Brown. Oh shit, too many pills, now I'm geeked out. Yeah, I'm feeling lit now. You dig? I got them bands looking thick now. I been dripping from the head down. All the ninjas finna hate us. Fucking ninja, I just love it though. Yeah. Bitch, what you gonna do, boy? I fuck your bitch and then I'm finna fuck your mother, man. You feel me? <laughs> All that gangs, man. How we doing this shit, man? It's Tarvis and Candies, man. You feel me? Let's get it.
ยิงโล่ดิช่วยเพื่อนสามร้อยเจ็บสามร้อยจะตายสามร้อยตายกูได้
Alright, Lecton, you, you stay with the same.
อ่ะกูมาแปลกอ่ะกูเข้ามาแดกอ่ะแล้วพวกมึงไม่มีแดกอ่ะกูหาแตกสัตว์แม่งพากูหาแดกอ่ะเดี๋ยวกูจะพามึงแท็บแล้วกูอะคิวมึงอยู่บน track กู getting money on my stack กูชอบเอา money ขึ้นมา flex กูเอามา flex โชว์พวกเด็กๆอ่ะถึงเวลากูเข้ามาเก็บแล้วกูจะเก็บมึงตาม step สัตว์พวกมึงกากยังไม่เด็กมึงไม่ต้องด่ากูไม่เจ็บอ่ะไอ้ห่ากูจะให้เข็ดเดี๋ยวไอ้เลือดที่ปากมึงจะได้เช็ดอะไรที่กูพูดมึง get ไม่ get อ่ะกูพร้อมจะเข้าไปเก็บว่าถามชอดี้จะเย็ดไม่เย็ดอ่ะมึงว่าดีกว่าเฟสไม่เฟสว่ากู best หรือไม่ best กูพร้อมเข้าไปเช็คอ่ะกูรุ่นใหญ่ไม่ใช่รุ่นเล็กกูจะไม่คุยกับพวกรุ่นเล็กกูไม่ฟังพวกรุ่นเด็กใจมึงอะตุ๊ดไม่ได้เบรกโดดขึ้นเบนซ์ไม่ใช่เวฟมึงไม่ทันหรอกไม่ต้องเลสกูปล่อยให้พวกแม่งเฮดกูนำไม่ต้องเทสตอนที่กู run ไม่ต้องเทสไม่เอาตังค์กูใส่ในเซฟยังไม่พอกูต้องไปเก็บแล้วกูจะไม่รอกูจะไม่ wait ไม่มีเวลาจะมา waste ก็จะมี rich ก่อนกู dead อะมีชิดก่อนเป็น best ตอนนี้กูกลายเป็น big กลายเป็นชื่อกูเบสคันนิสว่าส่งมันขึ้นไปอยู่บน list แล้วมึงจะได้เห็นกูอยู่บน list แล้วกูจะมี bitch อยู่บน dick แล้วบาร์กูไหลไม่มีฟิตอะไรตอนที่กูหายไม่มี brief ปล่อยมันไฟให้มันดีแล้วกูไม่ต้องการใครมาไกลกูไม่ต้องการใครมาซ้ายแต่กูต้องมีตังค์เอามาใช้อะมาแปลกอะกูเข้ามาแดกอะแล้วพวกมึงไม่มีแดกอะกูหาแตกสัตว์แม่งพากูหาแดกอะเดี๋ยวกูจะพามึงแท็บแล้วกูอะคิวมึงอยู่บน track กู getting money on my stack กูชอบเอา money ขึ้นมา flex กูเอามา flex โชว์พวกเด็กๆอะถึงเวลากูเข้ามาเก็บแล้วกูจะเก็บมึงตาม step สัตว์พวกมึงกากยังไม่เด็กมึงไม่ต้องด่ากูไม่เจ็บอะไอ้ห่ากูจะให้เข็ดเดี๋ยวไอ้เลือดที่ปากมึงจะได้เช็ดอะไรที่กูพูดมึง get ไม่ get อะกูเข้ามาแดกอะแล้วพวกมึงไม่มีแดกอะกูหาแตกสัตว์แม่งพากูหาแดกอะเดี๋ยวกูจะพามึงแท็บแล้วกูอะคิวมึงอยู่บน track กู getting money on my stack กูชอบเอา money ขึ้นมา flex กูเอามา flex โชว์พวกเด็กๆอะถึงเวลากูเข้ามาเก็บแล้วกูจะเก็บมึงตาม step สัตว์พวกมึงกากยังไม่เด็กมึงไม่ต้องด่ากูไม่เจ็บอะไอ้ห่ากูจะให้เข็ดเดี๋ยวไอ้เลือดที่ปากมึงจะได้เช็ดอะไรที่กูพูดมึง get ไม่ get อะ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 ที่กูพูด get ไม่ get อะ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 ที่กูพูด get ไม่ get อะ J let's go let's go เฮ้ยมันถึงเวลากูเข้ามาโกย let's go กูจะไปโกยกูเข้ามาโฟกูลากูเข้ามาโชว์พวกมึงไม่ต้องคิดจะมาโชว์จะ get to the top กูจะขึ้นไปข้างบน I got go out ลักคานิสกูจะมาซันเดี๋ยวก็บอกไม่ต้องคิดจะมาหวาน bitch don't give a fuck ไม่ต้องคิดจะมางานผู้เลิกวิธีตังเป็นหมันจากกูไม่ต้องทำ what's up เฮ้ยมึงอย่ามา what's up กูไม่ฟ้องไอ้พวก fuck up พวกมึง fuck up สัตว์อย่าวัดซับมึงฟังไว้ช้ามาเดินเลิฟกูไม่มีรักตอนนี้กูโฟยไม่มีช่างงานอะไรดิกูมันต่อยพวกมึงเข้ามาซับแล้วกูใส่หมดแม็กไม่มีการอะไรกูก็ยังเมาไม่พักแล้วกูไม่สนใจใครจะรักหรือไม่รักอะไรทางที่กูเดินมึงอย่าทับไม่รู้จักกูไม่ต้องท้าอะไรตัวไม่ค่อยกี่บาทฟังกัญชาต่างประเทศกูจะยัดจะ smoke โอ้ยกัญชาโซติกว่าเลยไอ้ของที่ในซอกมันเยอะและของไม่มีหมดเพราะว่าโบกูเป็นเพิร์กไม่ใช่ที่โลกว่า first is one be first ว่าเขาเป็นรถที่มันหรูแล้วก็สเกิร์ตว่า living หรูพวกมึงดูตอนที่คันนี้เข้ามาบูพวกมึงไม่ได้รู้เฮ้ยพวกมึงไม่ได้ no เฮ้ย fuck no แกงไม่โออ่ะ fuck no แกงไม่ over อ่ะ fuck no มันยังไม่โอโว้ fuck no มึงไม่ใช่โบเฮ้ย fuck no มึงยังไม่โป yes sir กูก็ไม่โบอ่ะ yes sir กูก็ไม่โบ